I'm at a payphone trying to go home. All of my
ณเวลานี้ ตลกหญิงชื่อดังที่สุดของเมืองไทย คงไม่มีใครเกินตุ๊กกี้ชิงร้อย แต่ณนาทีนี้เราภูมิใจนำเสนอตลกหน้าใส การศึกษาดีแต่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นตลกตั้งแต่เด็ก เธอคือ เต็มกี้
You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in that time that you wasted, all of our bridges burned down. I've wasted.
เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานที่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน3,500 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้ทำดีขยัน ก็ได้3,500อุ้ย แม่โทรมา เพีย แม่บอ เมาอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือน15,000ย่าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ ผู้ชายกับมามักหลาย เลขตัวไหนแม่ เล่นไปเลยแม่ จำนี้นะแม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ มุดตาก็มุดตาเจอมุดดินตายทีไปเลย
แม่ค้าสักครู่
ลองโฆษณากันนะคะ
Now I'm paralyzed still.
คุณจำผมไม่ได้ แต่ผมจำคุณได้ ผมจำได้ทุกอย่าง คุณเกิดวันจันทร์ ชอบสีเหลือง เป็นคนตลก แต่ก็ขี้งอน คุณเป็นเบาหวาน ความดัน แล้วก็ไม่ยอมกินยา ไม่ยอมออกกำลังกาย ทุกครั้งที่กินยา คุณต้องฟังเพลงนี้
หนูไม่มีใครดูแลหนูเลย
ผมจำได้ทุกอย่าง ที่ผมเคยพูดกับคุณว่า ผมจะดูแลคุณไปตลอดชีวิต ไปวิ่งออกกำลังกายกัน
ใครอ่ะ ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยสิ คุณไม่ดูแลตัวเองอย่างนี้ ผมยิ่งเหนื่อยขึ้นไปอีก คลินิกโรคเรื้อรัง โรงพยาบาลมะการักษ์ ดูแลคุณตลอดไป ด้วยหัวใจบริการ
เมื่อเธอไม่รักตัวเองไม่เคยดูแลแม้ตัวเอง แล้วเธอจะรักฉันยังไง
เมื่อเธอไม่รักตัวเองทำตัวไม่มีคุณค่าใด ก็แล้วใครจะรักเธอ
ไปเร็วไปทำฟันไม่ต้องกินแล้วฟันผุ
เธอนั้นผิดแต่เธอลองคิดให้ดี นี่คือความหวังดีจากฉัน เมื่อเธอไม่รักตัวเองไม่เคยดูแลแม้ตัวเอง
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมทำกับฉันแบบนี้
Let the dogs out.
บอกให้ตบทำไมไม่ตบฮะตบแบบเนี้ย อี มันมาก
แบบนี้ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะ
เราเลิกกันเถอะ
ตบไม่ลงอ่ะหน้าดีดี
หน้าดีแบบนี้ไม่ได้ใช้อะไรหรอก สนับสนุนให้มีเจ้าหน้าที่ขึ้นเวรเพียงพอ เจ้าหน้าที่จะได้พักผ่อนเต็มที่ หน้าก็จะดีเอง
ด้วยความปรารถนาดีจาก กรรมการความเสี่ยงโรงพยาบาลมะการักษ์
อ่ะ ไปรับยาห้องจ่ายยา
แบบเนี้ย3 เวลาหลังอาหาร
หมอ แล้วของฉันล่ะ มารอตั้งนานแล้วเนี่ย มือเต้นอยู่นั่นแหละ
ของป้าเหรอ แบบเนี้ย 3 เวลาหลังอาหาร
ครับ การออกกำลังกายเป็นยาที่ดีที่สุดแล้วครับ
ออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ ด้วยความปรารถนาดีจากชมรมรักสุขภาพโรงพยาบาลมะการักษ์